อ่ะ มาแล้วเหรอ โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับอยู่ในหน้าเว็บ Roblox Promo Code กันอีกแล้ว เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วันนะฮะ โค้ดก็ผมไปดู Roblox มาไปดู Roblox อ่ะ ผมลืมโค้ดอีกโค้ดหนึ่งฮะ โค้ดนี้นะฮะ ก็เป็นโค้ดที่ดีเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลิงก์ลิงก์ใต้คลิปเลยเนาะ โค้ดนะฮะ อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยเนาะ ใครอยากใส่เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ให้เนาะ อ่ะ โอเค <coughs> รอไปสักแป๊บหนึ่งฮะ เนี่ยโค้ด redeem Roblox ตอนนี้ก็ดึกแล้วเป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบเก้าแล้วเนาะ ก็พอจะนอนได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้ตอนเช้านะ พรุ่งนี้ตอนเช้า เนาะ จะลงพรุ่งนี้ตอนเช้า โอเคนะ อืม ตามนั้น ไม่ลงวันนี้แหละ ลงวันนี้แหละ ตอนสามทุ่มมั้ง เออ เนาะ มา ไม่ชักช้าลีลารีบกันเลยนะฮะ อ่ะ โค้ชนะฮะ จะประมาณนี้ นี่ W A L M R M A R T M E X E A R S สองศูนย์สองหนึ่งนะฮะ ก็ลอง redeem ดู เดี๋ยวสิ เดี๋ยว โค้ดนะเฮ้ย ไปโค้ด อ๋อ โอเค โอเค แป๊บหนึ่ง W R S E X ก็ถูกกันนี่ เออ ก็ถูกกันนี่ ชิบหอย อ่ะ ได้ละ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโค้ดนะฮะ ที่ใส่โค้ดนะฮะ เดี๋ยวลิงก์ด้านใต้คลิปนะฮะ ลิงก์ด้านล่างคลิปนะฮะ ก็จะมาดูโค้ดนะฮะ ก็จะเป็นสับโค้ดนี้นะจะเป็นของดีเนาะ จะเป็นเออนี่นี่หัวกระต่าย ประมาณนี้ <coughs> จะเป็นเหมือนกระต่าย น่าจะเป็น เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย เออ ไปใส่กันได้เนาะ ไปลองเล่น ไปลองใส่โค้ดกันได้นะ ครั้งที่แล้วก็จะเป็นเดฟเด็ก <laughs> เนาะ ก็จะเป็นอันเนี้ยแหละ เออ ครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ก็จะเป็น Rabbit Eye เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แป๊บหนึ่ง ชิบหาย เออ โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ จะใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ Lasso Sword ก่อน จากถามนะฮะ ผมเอาดาบอันนี้มาได้ไงนะ ก็มาจากอีเวนต์ อาร์ บี Battle นั่นแหละ เออ อีเวนต์ อาร์ บี Battle เนาะ เขาแจกฟรี แต่ตอนนี้น่าจะหมดอีเวนต์ไปแล้วก็ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้แล้วเนาะ หมดอีเวนต์แล้วเนาะ เออ ก็เลยไม่ได้แล้ว <coughs> โอเค ประมาณนี้เนาะ สำหรับเด็กๆ เอ้า อันนี้ก็ได้มาจากอีเวนต์ Bloxburg นะฮะ อันนี้ Bloxburg เนาะ ได้จากอีเวนต์ Bloxburg อันนี้ปิด <coughs> อันนี้ได้จากอีเวนต์ Bloxburg นะฮะ จาก Bloxburg เนาะ จะเป็น Boombox นะฮะ Boombox Rainbow ชอบนะฮะ ก็เลย Control C ก๊อปมาเลย <coughs> Control V วาง อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นตัว ตัวธนพัฒน์เช่นเคยนะเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค มา ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้เนาะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วย สาวของมาแจกแล้วเนี่ย วิวไม่ค่อยเยอะเลยเนาะ ขอสาวของมาแจกเนาะ เออ มาดูกันบ้างนะ สับ Roblox เนี่ยก็อาจจะลงน้อยนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะไปเล่นเกมอื่นได้ไงอ่ะ ไปเล่นเกมไอ้ Baby Nightmare Circus เออ ก็ช่วงนี้ผมจะเคลียร์แฟนเกม Five Nights at Freddy's ให้หมดก่อนนะฮะเนาะ เพราะว่ามันมาเรื่อยๆเลยอะ เออเนาะ ก็ผมก็จะเคลียร์ก่อนแล้วกันเนาะ แต่ใครที่อยากให้ผมเล่น Roblox นะ ก็ทิ้งตรงทิ้งตรงทิ้งข้อความไว้ตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ใครอยากให้ผมเล่น Roblox ก็ทิ้งทิ้งทิ้งคอมเมนต์หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ ดึกแล้วเนี่ย <laughs> หาอะไรเล่นดีกว่าไหมเนี่ย ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวปิดละ เลิกกันเนี่ย ไปกินข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปกินข้าวแป๊บนึงนะฮะ เออ เดี๋ยวมาใหม่ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน